สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ วันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้อีกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ยั่วๆค่ะ วันนี้น้ำก็จะเยอะนิดนึงนะคะ พี่น้อง แกงหน่อไม้เพียวๆ บ่ใส่อิหยังเด้อพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ แกงหน่อไม้ บายแม่สมศรีกระทะแตกค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เมนูบ้านๆ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยมากค่ะพี่น้องคะ ตักข้าวสวยร้อนๆ ราดไปเลยค่ะ เมนูแกงหน่อไม้บายแม่สมศรีนะคะ บ้านนี้จะนิยมและจะชอบกินแกงหน่อไม้กับข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ เหนียวตุ้ยๆ เด้อพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง หอมกลิ่นน้ำปลาร้า อุ้ย กะสิควนนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง มันกำลังเดือดนะคะ แกงหน่อไม้เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะพี่น้องค่ะ เฮ็ดสูตรใดก็แซ่บค่ะ บ่มีสูตรตายโตเด้อค่ะ แกงหน่อไม้นี่ก็ได้ ใบบักกูด ตะไคร้ หอม กระเทียม ใส่ไปโลดค่ะพี่น้อง จั่งใดมันก็ต้องแซ่บแม่นบ่คะ เฮ็ดถ่าลูก เด็กน้อยเลิกมาจากโรงเรียนก็ โอ้ย มื้อนี้ถูกใจอีกแล้ว ถูกใจนางน้อยกับอันสุดหล่ออีกแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่ายอดมากค่ะ ยอดมาก มีแกงหน่อไม้กับอิหยังอีกอย่างหนึ่ง สิให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สิทอดหมูหวานให้เด็กน้อยนำค่ะพี่น้อง หมูหวานหมักไว้ค่ะ หมักไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วค่ะหมู ตอนนี้เฮาจะทอด แม่สมศรีก็เลยมาใส่แป้งลงไปกับงาขาวค่ะ เฮ็ดถ่าเด็กน้อยกลับมาจากโรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้กับหมูหวานค่ะพี่น้องค่ะ ถูกใจค่ะ ถูกใจเด็กน้อยคักมื้อนี้ค่ะ บอกได้คำเดียวนะคะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันกับแม่สมศรีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีกลับไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเหมือนเดิมค่ะ ถึงจะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะ แกงหน่อไม้กับหมูหวานค่ะวันนี้